แอดขอเมาส์เลยนะทุกคน ตอนนี้ ไอ จี ของน้องลิซ่าคือไฟลุกอีกแล้วจ้า เพราะซูเปอร์โมเดลระดับตำนานอย่างนาโอมิแคมเบลเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ล่าสุดของน้องแบบจึ้งมาก แอดเห็นแล้วถึงกับร้องในใจว่า โอ๊ย นี่มันโมเมนต์ตัวแม่ชนตัวแม่ชัดๆ คือคิดดูนะ นาโอมิตัวแม่สายแฟร์ระดับโลกรุ่นใหญ่ที่ใครๆก็ยอมรับในความไอคอนิก ส่วนทางฝั่งน้องลิซ่าก็เป็น global icon รุ่นใหม่ที่พลังแรงแบบไม่มีแผ่วเลย พอทั้งสองมาตัดกันในคอมเมนต์เดียว แอดบอกเลยว่าเหมือนจักรวาลความปังมันสั่นสะเทือนเบาๆ แอดมองว่ามันไม่ใช่แค่การคอมเมนต์ธรรมดานะ แต่มันสะท้อนภาพใหญ่เลยว่าน้องลิซ่าตอนนี้อยู่ในระดับที่ตัวแม่ระดับโลก ยังต้องเข้ามาคอมเมนต์เองกับมือ ความอินเตอร์ของน้องมันขึ้นแบบเส้นตรงไม่มีตกจริง ๆ ค่ะ แล้วโมเมนต์นี้คือทำให้แฟนๆทั่วโลกเขาตื่นเต้นกันมาก เพราะมันคือการโคจร มาเจอกันของสองดีว่าระดับโลก ดีว่าสายแฟร์ versus ดีว่าสาย perform บอกตามตรง แอดเห็นแล้วก็ยิ้มตามแบบคนภูมิใจในน้องอะทุกคน มันเป็นความรู้สึกว่าเด็กไทยของเรากำลังยืนอยู่บนเวทีโลกแบบเต็มตัว แล้วไอคอนระดับตำนานก็ยังเห็นความเจิดจ้าของน้องด้วย พูดตรงๆ คือโมเมนต์นี้ไม่ใช่แค่คอมเมนต์ แต่เป็นการรับรองสถานะตัวแม่แบบไกลๆ จากนาโอมิเลยนะคะทุกคน มาดูโมเมนต์น่ารักมากๆ ของน้องลิซ่ากับแฟชั่นกันบ้างค่ะ ล่าสุด ไอ จี ของ จี วี เอ็น The Label แบรนด์แฟชั่นออนไลน์เขาโพสต์แบบตื่นเต้นสุดๆ ว่า พวกเราพูดไม่ออกเลยจริง ๆ น้องลิซ่าใส่ ballet sneaker สีโครมของแบรนด์เราในวันที่ สาม ของคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ค่ะ ไม่กี่วันที่พวกเธอจะไปแสดงที่ฟิลิปปินส์ทีมงานของน้องลิซ่าติดต่อมาถามเราว่า สามารถยืมรองเท้าของเราไปใช้ได้ไหม ตอนแรกเราก็แอบคิดว่าดีเกินไปไหมเนี่ย แต่ก็คิดแบบถ้าไม่ลองเราก็ไม่มีวันรู้ เราก็หวังอยู่ลึกๆ แต่ด้วยแบรนด์เยอะแยะมากมายที่น้องสามารถเลือกได้ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนี้นะ และพอผ่านไปแค่สัปดาห์เดียว พวกเขาก็ส่งคลิปมาให้ คลิปที่น้องลิซ่าใส่รองเท้า ballet sneaker ของเรา เรายังไม่อยากจะเชื่อเลยจริง ๆ เป็นโมเมนต์ที่รู้สึกเหมือนฝันไป แอดเห็นแล้วแบบ โอ๊ย ทุกคนน้องลิซ่าใส่อะไรที แบรนด์นั้นต้องดังแบบปัง ๆ จริง ๆ นะคะ เพราะไม่ใช่แบรนด์ไหนจะเอามาให้น้องใส่ได้ง่าย ๆ แต่นี่ทีมงานของน้องติดต่อเองเลย บอกเลย จี วี เอ็น The Label แต้มบุญสูงมาก ได้โปรโมทแบรนด์บนเวทีระดับโลกแบบบุญหล่นทับเลยค่ะ และแอดขอบอกเลยว่า จี วี เอ็น The Label ดีใจมาก ๆ ที่น้องเลือกใส่แบรนด์เขา มันคือการยืนยันอีกครั้งว่าน้องลิซ่าเป็นไอคอนแฟชั่นตัวจริง ทุกอย่างที่น้องเลือกสวมใส่มันกลายเป็นกระแส แล้วแบรนด์ไหนได้ไปอยู่บนตัวน้องนี่คือเตรียมตัวแจ้งเกิดได้เลยค่ะ และแอดไปเห็นโพสต์น่ารักน่ารักบนเว่ยป๋อของแฟนคลับ BLACKPINK ชาวจีนท่านหนึ่ง โพสต์เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เขาโพสต์ฉลองให้น้องลิซ่าเลยนะคะ เพราะยอดผู้ติดตามบนเว่ยป๋อของน้องทะลุ สิบสี่ ล้านแล้ว แปลเป็นไทยที่เขาโพสต์ได้ประมาณว่า ยินดีด้วยนะลิซ่า ที่ทำยอดผู้ติดตามบนเว่ยป๋อทะลุ สิบสี่ ล้านแล้ว ระดับ Molybdenum Gold ขอบคุณมาก ๆ เลยลิซ่าและ Blink จีน รวมถึง Blink เกาหลีที่ช่วยกันปั่นตัวเลขให้ไปถึงจุดนี้ แอดต้องบอกเลยว่า Molybdenum Gold ฟังดูแล้วหรูหรามาก ๆ เหมือนเป็นเลเวลพิเศษในโลกออนไลน์ และยอด Follow สิบสี่ ล้านนี่ไม่ใช่ตัวเลขธรรมดานะคะทุกคน เพราะนี่ทำให้น้องลิซ่ากลายเป็นสมาชิก BLACKPINK คนแรก ที่ทะลุหลัก สิบสี่ ล้านบนเว่ยป๋อเลยนะคะ ลองเทียบกับสมาชิกคนอื่นดูนะคะ เจนนี่อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ล้าน จิซูอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่เก้า ล้าน และโรเซ่ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ล้าน เห็นตัวเลขแล้วแอดคิดเลยว่า นี่คือพลังแฟนคลับแบบจีนบวกเกาหลีที่ช่วยกันผลักดันให้ตัวเลขมันพุ่งแบบนี้จริง ๆ เพราะยอดฟอลมันไม่ได้มาเองนะคะ มันสะท้อนความรักและความสนับสนุนของ Blink และลิลลี่ทั่วโลก และแอดก็รู้สึกว่าน้องลิซ่าไม่ใช่ไอดอลเก่งแค่บนเวที แต่อิทธิพลของน้องบนโลกโซเชียลก็ตัวท็อปจริง ๆ ทุกคน เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าน้องลิซ่าแรงมากขนาดไหน คือถ้าใครเป็นแฟนน้องลิซ่าแล้วไม่ตื่นเต้นกับข่าวนี้ แอดบอกเลยว่าพลาดอะไรไปเยอะเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่มันคือการยืนยันว่าอิทธิพลของน้องลิซ่า มันข้ามพรมแดน ข้ามแพลตฟอร์ม และครองใจแฟน ๆ ได้จริง ๆ แล้วทุกคนล่ะคะ มีใครอยู่ในเว่ยโปแล้วตามน้องลิซ่ากันบ้าง และที่ตื่นเต้นสุดชีวิตก็คือ ล่าสุด The New York Times เขายกให้น้องลิซ่า เป็นหนึ่งในบุคคลดังที่มีสไตล์โดดเด่นที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบห้า แล้วจ้า คือแบบตัวแม่แฟชั่นระดับโลกเขายอมรับกันขนาดนี้แอดบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน คือถ้าพูดกันตรงๆนะ น้องลิซ่าไม่เคยแต่งตัวธรรมดาอยู่แล้ว แต่นี่มันคือระดับที่สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง The New York Times มองเห็นเสน่ห์ เห็นความเป็นไอคอนของน้องแบบเต็มตัวนะทุกคน แล้วสังเกตไหมว่าไม่ว่าลุคพรมแดง ลุคคอนเสิร์ต หรือแม้แต่ลุคชิลๆตอนเดินเล่น น้องก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนต้องหยุดมองทุกที แอดว่ามันคือตัวตน บวกความมั่นใจ บวกความกล้าเล่นกับแฟชั่น ที่ทำให้น้องโดดเด่นเกินใคร แล้วการที่ติดลิสต์นี้ในปี สองพันยี่สิบห้า มันสะท้อนชัดเลยว่าน้องลิซ่าไม่ได้ดังแค่เพลงหรือการเต้น แต่น้องกำลังถูกมองในฐานะแฟชั่นไอคอนแบบเต็มตัว ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่จะได้กันง่ายๆนะ เพราะต้องมีทั้งอิทธิพลความครีเอทีฟและการแต่งตัวที่ทำให้คนพูดถึงได้จริง ๆ พูดเลยว่านี่คือเด็กไทยคนเดียวที่ขึ้นไปยืนระดับนี้ได้ แอดภูมิใจแทนทั้งประเทศจริง ๆ ค่ะทุกคน ปิดท้ายด้วยความน่ารักน่าตื่นเต้นกันค่ะทุกคน แอดเพิ่งเห็นคลิปผู้เล่นเกม Fortnite ที่เขาใช้ลิซ่า outfit แล้วให้ตัวละครเต้นเพลง Rockstar คือแบบโอ๊ย มันใช่มาก คือถ้าทางการเต้นคือได้ feel แบบน้องลิซ่าเวอร์ชันเกมแบบเต็มๆเลยทุกคน แล้วที่แอดชอบมากก็คือท่าเต้นที่โผล่ในเกมเนี่ย มันดันไปคล้ายกับเซตการแสดงที่น้องลิซ่าเคยใช้ตอนการแสดงในงาน Victoria's Secret ปี สองพันยี่สิบสี่อีกนะ คือมันมีทั้งความเป๊ะ ความเผ็ด แล้วก็ความเป็นตัวน้องแบบที่แฟนๆ เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่า อันนี้ลิซ่าชัวร์แอดดูคลิปเฉยๆ ยังรู้สึกมันตามเลยทุกคน เหมือนจู่ๆโลกของเกมกับโลกของแฟชั่นมันมาชนกันแบบลงล็อกเกินไป ชนิดที่ถ้าใครเป็นแฟนลิซ่าแล้วเข้าไปเล่นเองแอดว่าต้องกรี๊ดแตกแน่นอน เพราะได้ทั้งเต้น ได้ทั้งโชว์ แล้วยังได้เห็นคาแรคเตอร์ของน้องแบบชัดๆ ในสไตล์ Fortnite อีกคือมันสนุกกว่าการดูคลิปอีกนะแอดบอกเลย แล้วบอกตรงๆการที่น้องลิซ่ามี outfit ของตัวเองในเกมใหญ่ระดับนี้ มันเหมือนเป็นอีกหนึ่งหลักฐานว่าอิทธิพลของน้องไปไกลมาก ไม่ใช่แค่ในวงการเพลงแต่ไปถึงโลกของเกม โลกของแฟชั่นและวัฒนธรรมป๊อปอีกด้วย คือจะให้พูดว่าเป็นไอคอนระดับโลกก็ไม่เกินจริงเลยทุกคน ใครที่เล่น Fortnite อยู่แล้วได้ลองใช้ลิซ่า outfit บ้างหรือยังคะ แอดอยากรู้มากเลยว่าความรู้สึกตอนเล่นจริงมันจะฟินขนาดไหน